ผมพับจอแล้วผม
เนี่ย
นี่ไงนี่ไงพี่แจ็คนี่
ก็พูด
ไม่แล้วสองพันไหน
ผมเจอแล้วเนี่ยเพื่อนเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้
ไม่มึงอะสองพันกูไม่ชอบมึงสองพัน
เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนพี่เรามาแล้วเพื่อน
ไม่ขอตังค์ผมเฉยเนี่ยพี่ไปลูกค้า
ไหนอะเหรอ
ขอ
พี่เหอะ
พันหนึ่งรอบเมืองไปเปล่า
ตังค์หน่อย
เหรอพันหนึ่งรอบเมือง
นี่
ขอตังค์หน่อย
นี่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 ใครใครผมใครไม่รู้ผมใครไม่รู้
ไม่มีตังค์ยังหาตังค์อยู่เลยเนี่ยนี่ฮัลโหลไปเปล่า
ไอ้ดาวคุยกันดิ
พันหนึ่งรอบเมืองไปเปล่า
ไปไหน
เหรอว่าโอ้หัวหมีได้เปล่าหัวหมี
ไปไหนครับไปไหน
ไปเปล่า ไปไหนก็ได้ไปส่งเลยพันหนึ่งรอบเมืองนี่ไปเปล่า
ไอ้ดาวคุยดิ
ไปเปล่าเอาขำเอาขำเอา
ขึ้น
ที่มันผิดก็ผิดดีกันหรอ
ไอ้ดาวคุยดิ ไอ้ดาวคุยดิ
ไปเปล่า
ใครไม่รู้
คุยดาว
ขึ้นดิ
เอา
คุยดิ
ไปปะเนี่ยเหรอ
ไอ้ดาวลงมาคุยกับเขาก่อน
กูเสียเวลาทำงานฮัลโหล ไปเปล่า
ขึ้นเร็ว ขึ้นเร็ว
เอาเอาเสียเวลานะเอา คือแม่งเอาอ๋อไปรุ่น
เฮ้ยดาวไม่เอามึงอะ
ผมเป็นมวยนะ
ไปรุ่นไปเปล่า
ผมเป็นมวยนะ
ไม่คือผมเป็นมวยผมมวยข้างถนนนะดิสู้เปล่า เอาเปล่า
เอ้า
พี่ชกกันเลยครับพี่
พันหนึ่งรอบเมืองไปบ้าพันหนึ่งรอบเมืองเอาไม่เอาไม่ขอขอโทษพี่ขอโทษไม่เอาไม่เอาไม่พี่ขอโทษ
มาชก มาชก มา
พี่ไม่ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่หยอกหยอกพี่หยอกไม่เอา
เพื่อนเจเพื่อนเพื่อนเพื่อนเจเพื่อนเพื่อนเพื่อนเจเพื่อนเพื่อนอย่าเพื่อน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 
อ่าเออมันท้ามึงมันท้ามึงอย่ายอมเพื่อนเวลาคนท้าอย่ายอมเวลาคนท้า
ผมเป็นมวยนะ
เขาพูดไม่สวยพี่
อย่ายอมเพื่อน
คนท้าอย่ายอม
เขาพูดไม่สวยอะพี่เขาพูดไม่
ขอโทษครับพี่
เวลาคนท้าอย่า
สวย
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
ยอมเวลาคนท้าอย่ายอมเพื่อนกูสอนว่าไง
เฮ้ยถีบมันดิถีบมัน
เวลาคนท้าอย่ายอมกูบอกว่าไง
เขาพูดไม่สวยพี่ เขาพูดไม่สวย
เอ้า
ไว้ไฟ
นะพี่
เฮ้ยเพื่อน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 มานี่ก่อนเพื่อนเพื่อนมานี่ก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนลงรถกับเพื่อนเพื่อนลงรถกับเพื่อนเพื่อนลงรถกับเพื่อน
ต่อยกูนะกูเรียกห้าพัน
ไม่ต่อยไม่ต่อย
เดี๋ยวห้าร้อย
ไม่ต่อยแล้ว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 
ชาร์จนะมึงชาร์จเพิ่มนะ ไม่อันนี้ไอ้หนุ่มไปว่าสรุปไปไหมหนุ่มพี่ให้เองหกร้อย
บล็อก
ไม่ไปพี่เมมชื่อผมมาก่อนนะคาราเดช
เปล่า อ่าได้ได้ไม่เองเองชื่อโอพี่เรียกสองพันนะ
อัครเดชพี่
ไม่เองชื่อโอเองบอกพี่ชื่อโอ
อัครเดชผมเปลี่ยนชื่อแล้ว
ไม่สองพันกูเรียกมึงสองพันกูเรียกไม่ได้โอสองพัน
โอ้ยแม่งเฮีย
ถ้ามึงมีเรื่องแล้วมึงเรียกโทรหากูเรียกสองพันนะไปโอ
ได้ได้โอเคครับพี่ชัยโอ้โหพี่ตุ้มแมง
อ่ะครับโอเคครับน้องเลิฟไปรุ่น สรุปมีใครไปรับพันหนึ่งรอบเมืองไปเปล่า
นี่ไงนี่ไงพี่พี่ผมนี่ไงเพื่อน
ไหนเอาต่อยไหมฮัลโหลทั้งมึง
ไป
เฮ้ย
สองพันห้านะไอ้ตัด เหรอ เมมเพิ่มก่อนเมมเพิ่มก่อนไอ้เหี้ยนี่เลือน นี่เลือนนี่เลือน
ขึ้นรถดิ
พี่พูดพี่พูดไม่สวยนะพี่พี่เริ่มพูดไม่สวยนะ
พี่
เออสองพันห้าไอ้พันหนึ่งไปบ้างเนี้ยอันนี้เหลือเดี๋ยวโอมึงสองพันห้ามึงต่อยกูไอ้สัตว์
แล้วผมต้องไปด้วยใช่ไหมนะพี่
ไปนึงไปนึงเดี๋ยวมานี่มีคนเรียก
เออไปเถอะพี่
ไปดิขึ้นรถดิ
ไปโรงพยาบาลเพื่อนนะไปโรงพยาบาล
เอ้าไม่ไปด้วยกันเหรอ
เจอกันพี่ตุ้มแมงผมไปทำมาหากินแล้วพี่
เออพันหนึ่งมีใครไปบ้างพันหนึ่ง
พี่เอาหนูไปด้วย
ไม่พี่บอกให้มากันหนุ่มพี่มากับพี่เนี่ยพี่ให้เองสองร้อยหนูบ้า ร้อย
ได้ไหมพี่
โอ้ย
เออมาเถอะไอ้บ้าพี่บอกเอง
ได้ไหม
อะไรนะ
ห้าสิบได้ไหม
ผมแกะกับข้าวแป๊บนึงนะ
ไม่คือเอางี้ห้าสิบเองนี่บาทพี่ดูก่อนรอบนึง
เอ้ยเดี๋ยวแกะกับข้าวแป๊บนึงนะกินแป๊บนึง
เออหุบปากดิไอโอเฮีย
อะไรนะ โอ้โห
เหรอ
เฮ้ยมันด่ามึงเพื่อนมึงยอมบอกเวลาคนด่ามึงอ่ะ
อีหนู ฮัลโหลอีหนู ไม่ผมไม่ด่าเสื้อเหลืองไอโออีหนูเอางี้มีดบาทให้พี่ดูก่อนรอบนึง
เอาอะไร
อะไรพี่ด่าพี่ให้
ด่าใคร
โอ้โห
ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าเอ้าที่นี่ตะหลิมนี่หว่าเหลือง
เขาเขาบอกเขาบอกว่าเหลืองพี่
เอาขอโทษเอาสองพันเอา
โอ้โห
ไอ้นี่เลือนเว้ยไอ้นี่เลือนเว้ยไอ้นี่เลือนไอ้นี่เลือนเว้ย
เฮ้ยแล้วต่อยโหดด้วยนะผมเป็นมวยด้วย
อย่าอย่าอย่าเฮ้ย
ผมเป็นมวยด้วยเอาดิ
ไอ้นี่เลือนเว้ยตายอย่า เฮ้ยอย่าเฮ้ย อย่าดิ
มันจะตายแล้ว
เฮ้ยอย่า
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ตายแล้วเอ้า
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ผมเป็นมวยด้วย
กูตายมึงนะ
มันจะตายแล้ว
อย่าเฮ้ย
เฮ้ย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 
ตัดอย่าอย่า
มันจะตายแล้ว
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยพอดิ
ไอ้มันสวนมันสวน
เฮ้ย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 
มันสวยนะมันสวน
อ๋อ
พอได้สัตว์พอ
มันสวนมึงมันสวนมึง
คือผิดรอบแล้วคือ
เฮ้ยอย่า
มึงสวนมึงผิดร่วมอ่ะมึงผิดร่วม
คือทะเลาะวิวาท
โหลพอดิเอา
อ่ะไอ้มึงผิดร่วมอ่ะ
คือทะเลาะวิวาทไม่ทะเลาะ
พออย่าอย่า
มึงผิดร่วมอ่ะมึงผิดร่วมอ่ะไอ้ไงมึงผิดร่วมอ่ะ
วิวาท เราทะเลาะวิวาทละ ทะเลาะวิวาท แจ้งตำรวจแป๊บ
พี่นักเลงเขาไม่เล่นกันถึงตายหรอกพี่ โอ้ยพี่ต้มนั้น
เฮ้ย
เงียบเลยแต่
ต่อย ต่อยต่อยพี่หมัดหนึ่งดีน้อง
ได้พี่
ปั๊บทะเลาะวิวาทอ่ะเรียบร้อย คือจบเลย
พี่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 ดาวพี่อุ้มพี่อุ้มไปโรงพยาบาลเลยพี่ พี่ไปโรงพยาบาลเลยพี่ดาว
เอาเอาไปโรงพยาบาลเพื่อนน้ำมาไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลมาเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พี่ดาวอุ้มไปโรงพยาบาลผมขับมอเตอร์ไซค์ตามไปผมขับมอเตอร์ไซค์ตามไปพี่
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปโรงพยาบาลเพื่อน เพื่อนเดี๋ยวเราไป
มึงดูแต่งตัว มึงดูมันแต่งตัวเลยสัตว์
ทะเลาะวิวาท เท่เพื่อน สไตล์ชาวไร่อะ เกาะชาวไร่ คือหล่ออะสไตล์เนี้ย คือแต่ไม่เท่าผมเห็นปะเห็นปะ
จริงเพื่อนจริงจริงจริง
ผมมีผ้าปิดตา
มันเรียกพี่ไอ้เหลือง
ผมหล่อ
ไอ้เหี้ย
มันถามว่าสลิมไหมสัตว์
อุ้ย
ให้มันโดนคูณสองเพื่อนให้มันโดนคูณสอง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 
เอาเพื่อนสงสารมันนะเพื่อน
สงสารเหรอ ไปโรงพยาบาลดีกว่าเพื่อนเชื่อกู
สงสารมัน เออไปส่งโรงพยาบาลก็ได้ แล้วมันจะไม่โดนคูณสองใช่ปะ
โดน โดน
เอาเพื่อนโดนได้ไง
ก็มึงย้ายศพไงสัตว์
อ๋อเพื่อน ก็กูไปส่งโรงพยาบาล กูไม่รู้ว่ามันกดเคสหรือเปล่า
ถ้ามึงสงสารมึงคงไม่ต่อยมันหรอกไอสัตว์
ไม่เราทะเลาะวิวาทกันไงเพื่อน เอาเพื่อนไปไหนอะ
ไปโรงพยาบาลเนี่ยเพื่อน
โรงพยาบาลมันอยู่ตรงนี้นี่
เออ
นายขับอ้อมทำไมตั้งแต่แรกอะเพื่อน
กำลังเพื่อนกำลังไปเพื่อนกำลังไป
เหรอมันพูดได้ปะวะเออพูดได้นี่หว่าเหรอ
เอ้ยพูดได้ไงอะตายอะ เล่นเล่นเป็นหรือเปล่า
ก็มึงให้เขาพูดไอสัตว์
เออขอโทษไม่ขอโทษเงียบแล้วเงียบแล้วเออขอโทษขอโทษ แล้วขับอ้อมไปไหนอ่ะเหรอ
นี่ไงกูอยู่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคนึกว่ากูโดนคูณสองอ่ะดิ
โดนเพื่อน
เลือนวะมึงเลือนนึงวะฮะ
ไม่โดน
เหรออ่าโอเคโอเคไม่โดนนะไม่โดนไม่โดนไม่
ไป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 
กูเรียกมึงเจ็บปากพันน้ำ
เคสเคสเคสจากคาสิโนครับเคสจากคาสิโนครับเคสจากคาสิโน
นี่ครับ
เคสจากคาสิโนครับคุณหมอ
ฮะ ชุบชุบมันหน่อยครับ
เคสจากคาสิโนครับเคสจากคาสิโนเอ้ยเคสจากคาสิโนครับ
มันหิวหิวตายด้วยครับ
หมอไม่หิวอะหมอไม่หิวอะหมอไม่หิวตาหมอ
หิวครับหิวฉีดยาครับฉีดยามันสลบอยู่ครับเชื่อผมมันสลบอยู่
ไม่ หมอไม่หิวหมอหมอไม่หิว
มันสลบครับต้องเชื่อคนมันสลบนะ
เฮ้ยติดลบอยู่เหรอติดลบอยู่ไม่เอา
มันฉีดยามันต้องฉีดยาให้มันครับมันหิวน้ำเกลือครับ
หมอไม่ไม่ไม่หิวหมอไม่หิวหมอ
มันหิวมันหิว
เอ้ามันพูดได้ไง
ไม่หิวหมอ
พี่ผมต้องทำไงดีครับ
เอ้า
เอาวาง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 
เออ
มันหิว
หมอ
มันหิว
คนนี้น่ารัก
เอ้าคือรู้เลยเหรอ
ไม่ไม่หิวครับหมอไม่หิวครับ
หิว หิวครับหิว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 ครับหิวหิว
ไม่หิวครับ
หิวครับมันมันต้องฟังคนไม่สลบครับมันต้องมันต้องฟังคนไม่สลบนะครับเอาจริงอ่ะ
หมอบอกไม่หิว เออ หมอเขาใจดีนี่
ชื่ออะไร
ขอบคุณครับ ไม่ฉีดนะหมอไม่มีตังค์หรอไม่คนไหนคนไหนมันต่อยไว้สัตว์
แป๊บนึงแป๊บนึง
หรอ
แป๊บนึงมึงฉีดมึงนอนก่อนเตียงก่อนไหมไอ้สัตว์
มันนอนเตียงก่อนดิเพื่อนฮัลโหลเพื่อนนอนเตียงก่อนเพื่อน
ไม่กูถามคนไหนมันคนไหนอะ
เนี่ยเพื่อนนอนเตียงไหนเตียงแรกเลยเพื่อนเตียง
ขอตั้ง
ฮัลโหลสามพันนะเหรอ
แรกเลยเพื่อน
ไม่สามพันไม่แต่ต่อยกูตายเหรอทำงานไหม โหล
ไม่ได้ต่อย
เอาเอาเลือนเอานี่เลือนเว้ย
เฮ้ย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 
เอาเลือนเว้ย เอาเฮ้ยเลยเฮ้ยไอ้นุ่น
เอา เอา
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
โหลสลิมไม่ไม่เอา
ใจเย็น
พี่ใจเย็นพี่
สามพันมันเสียเวลาทำงานติดลบอยู่
ไอ้ดามึงคุยกับมันดิมึงก็
อะไร
ไม่สาม
ไม่ได้
คุยกับมัน
พันเอาหนี
ทำไม่ได้ต่อย
มึงก็คุยกับมันดิ
ไม่ไม่บิดเว้ย
ไม่ได้เป็นคนต่อยอ่ะเอ้า
ไม่เอาต่อยกูทำไมอะไอ้เหลืองไอ้สลิม
ไม่เกี่ยว
โอ้
ไม่ได้เป็นคนต่อย
ไม่สามพันนะ
ไม่ได้เป็นคนต่อย
ไม่มึงต่อยกูว่า
ใครต่อย
คุณต่อยผมมาก
ไม่ได้ต่อย
เบาๆดิตุ้ย
วัยรุ่นแม่งไอ้เหี้ยวัยรุ่นแม่งร้อนว่ะวัยรุ่นแม่งเหลือนว่ะ
ตุ้ยเบาๆนี่น้อง
โอ้ขอโทษครับ
เอ้า
ไม่เป็นไรน้องชาย
มาวัยรุ่นวัยรุ่นเอางี้วัยรุ่นสามพันวัยรุ่น
เออตุ้ยเบาๆหน่อยน้อง
โอ้ย
เอ้า
เดี๋ยวพี่ให้ตังค์
มันกระทืบผมตายเลยพี่
ไอ้ตุ้ยใครกระทืบมึงวะน้อง
นี่
เนี่ยตรงนี้เลยอ่ะไอ้สลิมเนี่ย
ไม่รู้
อ๋อเหรอ
no
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
โอ้ย
อ่ะ
จ่าเลยเว้ย
อันนี้
เขาเขาเขาครับ
วิ่งหนี
ครับสวัสดีครับ
เอาฮัลโหลวัยรุ่นหนีไหมวัยรุ่น
ไอ้ดาบเขาเรียกมึงอ่ะแอดมินอ่ะ
วัยรุ่นหนี
จี เอ็ม อ่ะ
ครับ จี เอ็ม
ตาบอดเหรอครับเนี่ยใส่ผ้าปิดตาเนี่ย
โอ้โห
ฮัลโหลวัยรุ่นหนีไหมวัยรุ่น
เอ้า
ทำเลสิก
เอาพี่
มันมานี่ด้วยครับมันมันไปต่อยเขาด้วยครับเมื่อกี้มันไปต่อยเขาด้วย
มาใช่ เอา
เอ้า
ต่อยผมเด้วัยรุ่นต่อยผมครับ
เหลือแน่เหลือเหรอ
ฮัลโหลต่อยผม
ยังไง
ไม่
ครับวัยรุ่น
ไม่ได้ต่อย
ไม่ต่อยผมครับ
ไอ้ยน้องลงมาฟ้องดิน้องมึงลงมาฟ้องดิ มึงรู้มาสิน้องเออ
ชัวร์หรือเปล่ามีคนแจ้งนะอันนี้
เอ้า คนแจ้งอะไร
แจ้งมาว่าคุณไปไปต่อยคนมั่ว มั่วจริงหรือเปล่า
ไม่ได้ต่อยคนมั่ว
นี่นี่มึงมึงเนี่ยมึงมึง
อ๋อไม่มันต่อยผมไม่ริมต่อยผมเบ้ริมต่อยผมเบ้ ไม่คือสามพัน
เอ้า
สามพันนะ
เอาไงงั้นนะ
อ่ะถ้าไม่สามพันมากด
ไม่
งานนี้น่ารำคาญ
ticket ได้ดับ
อะไรสามไม่ผมกด
น้อง
ticket นะต่อยมั่วครับ
เอาไปไหนอ่ะ
เอาหนีก็เอาหนีก็เอา
ไปไหนมึงจะไปไหนมึงลงมาก่อนมึงจะไป
หนีก็ เอาหนีก็
เอา
ไหน
ลงมาดิเอาหนีก็
ไปไหนเนี่ย
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
หนีไปไหนนี่
ไปฟาร์ม
ต่อยมั่วนะเอาไปหนีก็เอาเอาไม่หยุดเอา
ผมไปฟาร์มมา
หนี ฮัลโหลลง
ไอ้เหี้ย
ticket
ผมไม่ได้
ticket พร้อม
มึงโดน
ต่อย
ลั่นนะ
ticket สองแสนไรดับเอา
จี เอ็ม
เออ ticket พร้อมลั่นนะ
ไหม
แล้วก็เมื่อวานกด
เอา
ticket เล่นอีกอะเอาแสน
เอาเอา
เอ้า
หนึ่งไหมเอา
เอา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 
เอาแสนหนึ่งไหมเอาแสนหนึ่งไหม
ผมไม่ได้กดเล่นผมผมแจ้งจริงๆขอผมโดนด่า
ไม่เอาเอางี้สามพันกับสองแสนเรื่องไงเอาให้เลือกไอ้น้อง เอาเว้ย
ผมไม่ได้กดเล่นนะ เมื่อกี้
ไม่โอเคนี่ก่อนสามพันกูทำงานหากินเนี่ย มึงต่อยกูตายเหรอเลือน
เอ้า ผมไม่ได้ต่อย
ไม่เอางี้ถามคุณต่อยผม
ไม่ได้ต่อย
เออต่อยก็ยอมรับว่าต่อยไปสามพันแตกก็จบดิเออใช่
ต่อย เออยอมรับไม่ดีเป็นไรวะ
เอ้า
วัยรุ่น
ไหมน้อง
แจ็ค
เนี่ย
จริง
เอางี้ยอมรับดิว่าวัยรุ่นนะเห
จ่ายดิ
มึงจะจ่ายไหมไอ้ดาบ
รอ
ไม่ต่อยอ่ะ
ไม่งั้นมึงโดนสองแสนแล้วมึงโดนสามแสนไอ้มึงโดนสองแสนนะ
สามสามพันมัน
ไม่ได้
ticket พร้อม
ฟาร์ม
ไม่
ให้
ยาก
ลั่นนะน้องมือ
ไม่ได้ต่อย
ผมให้เลือกระหว่างสามพันกับแสนหนึ่งจะเอาอันไหน
เนี่ยคิดนี่มือน่ะ นิ้วพี่มันพร้อมลั่นนะน้องนิ้วพี่
เอาเอาเอาไงไอ้ดาบ
ผมไป
มันรวยนะเอา
มึงจะมึงจะหนีไปไหนมึงจะหนี
ฟาร์มแป๊บนึงนะ
ไม่เอาหนีเอาบิดเอาบิดบิดบิดเหรอไอ้ตัด
ไปไหน
เฮ้ยทีมกูไปเพื่อนเพื่อนทีมกูดิ
เอ้า
เอาบิดบิด
เพื่อน
เอ้า
เอาบิด
เพื่อนกูเองเพื่อนอย่าทีมกูดิ
พี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อน
พี่เจมส์เขาเตะผมลงรถเนี่ย
อะไรกันบิดผมมาสามพันน่ะ
ไม่ก็เขายังเคลียร์คุณไม่จบเลยคุณจะขึ้นรถไปไหนเรา
ทีมมันก็ทีม
เออหนีไหมอ่ะเออ
ถูกไหมล่ะ
เอ้าผมไม่ได้ทำ
มีปัญหามีปัญหาก็ต้องเคลียร์ดิถูกปะล่ะ
ผมไม่ได้
เออหนีไหม
ใช่
มีปัญหา
อ่ะเอ้าที่นี่หนีปัญหาเว้ย
ใช่ไหม
ไม่คุณไปต่อยเขาอะเขาเรียกค่าเสียหายสามพันเนี่ยสามพันนี่ถูกนะหรือว่าคุณ
สลิมเนี่ยไอ้ยี่สลิมเว้ย สลิมเว้ยที่สลิม เออ
ผมไม่ได้ต่อย
จะแบบยอมโดนใบอะ
ไม่ไม่เขาเรียกว่าการ
ผมไม่ได้ต่อย
คุณอยากคุณอยากโดนปรับห้าหมื่นหรือเปล่าหรือแสนหนึ่งอันนี้ให้เลือกเลย
แก้ปัญหาแบบสลิม
เอ้าแจ็คจ่ายดิ
เออสามพัน
อะไรมึงคุยกับเขาดิมึงต่อยเขาอะ
สามพันเอ้า
เอ้าผมไม่ได้
กู
เอามึง
ต่อย
เรียกเอ้า
ticket นะมึง
พี่
ticket นะมึง ticket นะ
ไม่งั้นห้าพันนะไม่งั้นห้าพันนะห้าสี่
มีข้าวหนึ่งอันเอาไหม
สาม สองหนึ่งอ่ะห้าพันอ่ะห้าพัน
<laughs>
ห้าพันเหรอห้าพัน
มีข้าวหนึ่งอันเอาไหม
ไม่เอาอ่ะมันไม่มันแค่สองพันห้ากูเรียกมึงสามพันตอนนี้ห้าพันแล้วช้า
ไม่เอาไม่มี
ไม่เอาห้า
จานเลย
จ่ายแล้ว
พันเอ้า
สองจานคือสองจาน
หนีเร็วหนี
แค่สองแสนเอ้าหนีเอาหนีเอา
ไอ้มึงโดนแสนหนึ่งนะแล้วมึงหนีโดนแสนหนึ่งนะมึงหนีโดนแสนหนึ่งนะไอ้ดาบ
หนีหนีอะไร พี่เจี๊ยบพร้อมลั่นไหมน้องเอาลั่นนะ
ticket พร้อมลั่นนะ
ลั่นนะ
มึงโดนลั่น ticket ไอ้ดาบมึงลงมามึงลงมาเขาอยู่นี่
ไอ้ตุ้ยเตะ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 
จีเอ็ม อ่ะ
เฮ้ยเพื่อนอย่าทีมกูดิเพื่อน
เลื้อนเหรอเลื้อนเหรอ
เอ้า
เพื่อนอย่าทีมกูดิเพื่อน
ผมเรียกรถผมเรียก
เพื่อนอย่าทีมกูดิเพื่อน
อะไร
ผมเรียกค่าเสียหาย
ห้าเอาห้าพันนะโหลหนีไม่เอาเอาเลื้อนเอาเลื้อนไหม
เจม
เลือด
เจมเขาที่ผมเลื่อนรถ
ตุ้ยใจเย็นน้อง
ห้าพันเอาเลื้อนไหม
เลือด
โหลเจมมันเลื้อนเจมมันเลื้อนมัน
เจม
ไม่แล้วคุณหนีไปไหนคุณยังเคลียร์เขาไม่จบเลยคุณ
เออหนีไม่อะเออ
ผมไม่ได้หนี
จะขับรถหนีไปไหนนี่
ไม่เขาเรียกเขาเรียกว่าวิธีการแก้แบบ
ผมไม่ได้เป็นคนขับนี่
อันนี้โดน breaking หรือเปล่านี่หนี
วิธีหาว่าสลิมมันเนี้ย
story นี่เราหนีหรือเปล่านี่
เอ้า
วิธีแก้ปัญหาสลิมมา
อะเราหนีหรือเปล่านี่
ผมไม่ได้หนีผมไม่ได้เป็นคนขับนะ
เอ้า
มัน ticket นะไอ้ดามมัน
กูเรียกเจ็ดพันห้านะเจ็ด
ticket มึง
เจ็ด
เออ
โดนห้า
พันห้านะ
นะโดนรถ
หมื่นนะ
เอ้า
ticket นะ
มึงโดนห้าหมื่น
เจ็ดพัน
เอ้า
แสนหนึ่งนะ
ห้านะห้า
เขามีเขามีหลักฐานด้วย
สี่ สาม
มันนับอีกแล้ว
ไม่มี
สอง
มันนับอีกแล้ว
หนึ่งเจ็ดพันห้าเว้ย เจ็ดพันห้ามาเนี่ยเจ็ดพันห้า
เขา เขาต่อย ผมมีหลักฐาน
เนี่ยเจ็ดพันห้าแล้วเนี่ยตอนนี้ราคาขึ้นแล้วเนี่ยจากสามพันเนี่ย
เออ เอากูอัพท่านนะกูบิดด้วยนะ
เริ่มเรื่อยๆแล้วเนี่ย
ไอ้ดาบมึงอย่ากูบอกว่าไงมึงมานี่ห้ามเล่นผิดกฎไงกูบอกว่าไงก่อนเล่นอ่ะ
เขาเรียกว่าการเพิ่มราคา
ไม่
เจ็ดพันห้า
ตุ้ยขึ้นหมื่น
ผิดกฎ
เอาเร็วเจ็ดพันห้าเอา
แบ็คขึ้นหมื่นแบ็คขึ้นหมื่นนับเลยนับเลย
ไม่
กูบอกว่าอย่า
นับเลยหมื่น
ผิดกฎ
เล่นผิดกฎมึงคุยกับเขาก็มึงจะไป
หนึ่งนับเลย
เอาหนีหนีเอาหนีหนีเอาเลื้อนเอาเลื้อน
ไหนมึงอย่าหนีมานี่ อย่าหนี
ไม่
เลื้อน
มันโดน
รถมันจะชน
อย่าหนี
รถมันจะชน
อะไรเอา
อย่าหนีอย่าหนี
เอา
ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ย
อย่าหนีอย่าหนี
เอาไม่งั้นหมื่นหนึ่งนะหมื่นหนึ่งนะ
ไอ้ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย ไอ้ตุ้ยมึงนับไปเลยหมื่นหนึ่งนับเลยนับสามเลยนับสาม
เออเอาห้า
เอ้า
สี่ สองหนึ่งอะไรจากห้าหมื่นหนึ่งไป หมื่นหนึ่ง
นับอะไรเนี่ย
อะไรหมื่นหนึ่งครับหมื่นหนึ่ง
เหลือเหลือแล้ว
อันนี้
เออหมื่นหนึ่งแล้ว
หมื่นหนึ่งอะไร
เนี่ยเขาเขามีข้าวในตัวตั้งเยอะให้เขาข้าวสักสามอันไป
พี่แจ็คพี่แจ็คมีข้าวพี่พี่แจ็ค
เออสามอ่ะข้าวมีสองพันห้าเอา
มีมีเรื่องอะไรเรื่องอะไร
สี่สามแปดพี่สี่สามแปดผมจะตายพี่
ข้าวมา ไม่หมื่นหนึ่งเร็วๆตอนนี้
มึงโดนนับนะไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดนนับนะ
เอาของมือแล้วกันเออเอา หมื่นสองพันห้าร้อยนะเอาห้าหมื่น
โดนเพิ่มนะ โดนบิดเพิ่มนะ
ผมมีข้าวหนึ่งอันเอาไหม
สองพันห้า มันมันแค่สองพันห้าเลยกูเรียกมึงหมื่นหนึ่ง มันไม่
เลข
ตุ้ย
พอ
อะไร
ตุ้ยตุ้ยไอ้
ไอ้น้อง
ใช่
ไม่เอาเงินเอาเงิน
ตุ้ยไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยถามว่านี่มีแร่เปล่ามีแร่เปล่าแร่ไงแร่แร่
เลขอะไรเลขอะไรหำ
มันไม่มีหรอดูทรงมันยังจนอยู่เลย
โอ้โห
มันจะนับห้าแล้วไอ้ดาวเร็วมันจะ
ไม่เอางี้
จนจริงจนจริง
นับห้าอีกแล้ว
หมื่นสองพันห้าร้อยนั่นแม่เงินกูนะ เอาห้า
มีมีแต่ข้าวเอาไหมเอาไม่เกี่ยวกิฟข้าวไปแล้วกิฟข้าวไปแล้ว
สี่ สาม สอง หนึ่งศูนย์หมื่นสองพันห้าร้อยมาไอ้ดัด
กิฟข้าวไปแล้วไม่เกี่ยว
กิฟอะไรยังไม่ได้เลยเอากิฟอะไรเอากิฟเฉยอะไรยังไม่ได้กิฟเลยอะไร
ไม่ได้
ไอ้ดาวทำดีๆนะทำดีๆเดี๋ยวโดน
เอากิฟแล้ว
เออปิดไหมอ่ะหมื่นสองพันห้าร้อย
ticket ไอ้ดาวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ticket พร้อม
เอากิฟ
ไม่
ลั่นเพื่อนทำดีๆ
แล้วเนี่ย
ไอ้น้อง
ทำดี
เมาพี่
เนี่ย
ทำดี
พร้อมลั่นไม่เอางี้คือเมาพี่พร้อมลั่นกินให้ใครไม่ได้กินให้กูเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
อ่ะกิฟข้าว อ้าวกิฟใครไม่รู้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ้าว
อยู่
เมา
เจม
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เนี่ยเอาที่เอาผมผมผิดไหม
ผม
อยู่นี่
อะจีเอ็ม
กิฟให้ใครไม่รู้
อยู่นี่
อะไรคุณกินไปใครอ่ะคุณไม่ถาม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออ
กระเป๋าเขาก่อนล่ะ
เอาเมาส์ในมือผมพร้อมลั่นนะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ้าว
เมาส์ในมือผมพร้อมลั่นนะเอา
ไม่รู้อ่ะ
เร็วหมื่นโอ้โหเพื่อน
ไอ้ตุ้ยมาเอาตุ้ยเอากูตุ้ยเอากู
เฮ้ยเพื่อนครับมันมีสมองวะเนี่ยเพื่อนสองแสนกับหมื่นสองพันห้าเพื่อน
เนี่ยหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งเก้าเนี่ย
เฮ้ยฮัลโหลมึงโง่ปะเนี่ย
ไอ้ตุ้ยกูมันอยู่ที่ก
ไหนกดอุ้มก่อน
มันจะเอาเงินจะเอาเงิน
ู
เอาปิดหรอเอามาดิ
อะไรแล้วผมผิดแล้วผมผิดเลยอ่ะผมผิดเลยอ่ะ
พี่พี่พี่ดาวเรียกอะไรพี่
เอาเลือนไม่เลือนไม่เลือนไม่เอาเลือน
อ๋อหนึ่งสองหนึ่งเก้าเอ้ย
ฮัลโหลหมื่นห้านะเหรอ
สิบเก้าไอดีสิบเก้า
เอาหมื่นห้านะ
ไอ้ดาวมึงคุยดีๆทำดีๆทำทำดีๆทำดีๆเร็วอย่าทำผิดกฎอย่าทำผิดกฎ
เอา เอาหมื่นห้านะเอาห้า สี่สามสองหนึ่งหมื่น
นี่ไง หนึ่งอันกิฟละ
หมื่นห้าไม่หมื่นห้าหมื่นห้าไม่หมื่น
หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นห้าแล้วหมื่นห้าแล้ว
ที่เก็บพี่พร้อมแล้วไหนน้องเอาเอากิบให้กู
อ่ะ กิฟข้าวหนึ่งอัน
เอาแล้วพี่จะกี้ผมอีกรอบทำไม
ไม่ได้กิบ ไม่ได้กิบให้กูด้วยเอาหมื่น
เอา เอา
โอ้
ห้า
หนีอ่ะเอาหนี
กูที่เก็บจริงนะเอาเหลือหนอ
ผมกิฟข้าวไปแล้วหนึ่ง
อะไร
พี่ให้
อัน
กิบไม่ได้กิบให้กูหนีดิเอาหมื่นห้าหรอ
ผมสองรอบแล้ว แจ็คเกียร์ดิพี่มันพี่ผมสองรอบเนี่ย
เอามันวิ่งหนี
มันแค่สองพันห้ากูเรียกหมื่นห้า
เอาก็มีอันเดียว
ไม่ถึงไม่แล้ว
อ้าวมึง
อ่ะ
อ่ามึงฮะมามึงขอมึงขอบอกเจมส์ขอราคากลางอ่ะบอกเจมส์ขอราคากลางอ่ะมึงคุยกับเขาขอราคากลางอ่ะมึง
มี มีอ่ะ มี มีแอปเปิลอีกอ่ะมีแอปเปิลอีก
อุ้ยโทษที
บอกขอราคากลางอ่ะ
อะไรหมื่นห้า
ครับ
ทำไมตอนตอนตอนนี้เท่าไหร่ละเท่าไหร่ละ
หมื่นห้าหมื่นห้า
สองร้อย
หมื่นห้าหมื่นห้า
คนคนละครึ่งทางเจ็ดพันห้า
ไอ้ตุ้ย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 
ผมให้เวลานับ
เจ็ดพันห้าไอ้ดาม
เจ็ดพันห้าได้พี่เจ็ด
จบสามวิ
เจ็ดพันห้า
พันห้าได้
สาม
อ่ะ
ไอ้ดามเจ็ดพันห้า
วิสามวิภายในสามวิ
ข้าวสามอัน
ตุ้ย
เจ็ดพันห้า
ข้าวสามอัน
สามสองหนึ่งศูนย์
อ่ะได้ครับได้ได้ข้าวสามอันได้
เอาได้เอามา
ข้าวสามอัน
เป็นไงข้าวสามอันเป็นไง
เอามาเอามา
อ่ะเอาไหมคนละครึ่งทางคุยกันได้ คุณ
ข้าวสามพันนะมาจริงนะถ้าไม่ให้ครบนะผมด่านะ
คุณแบบ
ตุ้ยนับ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 เลย
หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบครับสาม
เลขอะไร เลขอะไรหำ
โหลครับคุณดับคุณมีอะไรกับน้องชายผมเนี่ยคุณดับ
หนึ่งพันหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบครับผมนับสามครับผมอ้าวลงไงนับสองครับผมนับหนึ่งครับผมเรียบร้อยอะหมื่นห้าร้อยหมื่นห้าร้อยครับผมหมื่นห้าครับเด้
ตุ้ยน้องชาย ไอ้ตุ้ยน้องเลิฟตุ้ยเบาก่อนตุ้ยน้องเลิฟตุ้ยใจน้องชาย
เออมันบิดผมอ่ะ
ใครใครผิดเองบอกพี่มา
กีบละ
เออสองพันโอเคโอเคจบไปจบไป
โอเคถือปีถือตัวตุ้ย
เป็นไง
วันหลัง
ผม
มาตุ้ยมา
อย่าไปหาต่อยคนทำงานนะไอ้ศาสตร์โดน
รวยไหม
เอาเอาเอา
เอาเอา
อ้าว
ไอ้ดามมันด่ามึงไอ้ดาม
เอาเอาเอา
อ้าว
มันด่ามึงมันเอาคืนดิ
เอาคืนดิ
ด่าผม
มันด่ามึงอะมึงด่ามันด่า
เอาคืนดิ
ผมเรียก
มึงอะ
อ้าวพี่เจมส์เขาด่าผม
ต้องตามมานี่ต้องตามมานี่
อะไร
คุณคุณต้องเล่น story เนี่ยเนี่ย
ต่อยผมตาทำงานมา
อ้าวเรียก story แล้ว
เป็นผม
มันด่ามึงอะเมื่อกี้
อ้าว
ท้าต่อยแต่ผมต้อง
เพื่อน
อะไรตอนนี้อะไรไม่เกี่ยวเอ้าคุณบิดผม
ต่อยแล้วแต่ผมต้องต่อยแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวแก๊งผมใหญ่ด้วยผมเรียก
มาต่อยผมตายเอ้าเอ้าเรียบร้อยด้วยเลย
ใจเย็นครับ
story เนี่ย
ใหญ่ใหญ่
ใจเย็น
เจมส์
ใหญ่ไปใหญ่ไป
ครับ
ครับว่าไงครับว่า
ใจเย็นห้าม
ไม่มีอะไรแล้วครับหมอ
เอ้า
โวกเวกโวยวาย
ไม่มีอะไรแล้ว
มันไปแล้วเพื่อน
หน้าโรงพยาบาลครับ
เจมส์เขาด่าผมเนี่ยเอ้า
เราต้องไปแจ้งตำรวจครับถ้ามีคนแบบหมิ่นประมาทคุณต้องไปแจ้งตำรวจครับ
เอ้า
ต้องไปหาตำรวจหน้าสอนอใช่ใช่
บาแจ้งตำรวจ เอ้า
ไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวผมตามไปพี่ผมตามไป
ชนรถผมไหม
ต้องต้องไปหน้าสอนอครับต้องไปแจ้งความอันนี้หมิ่นประมาท
เออโทษครับโทษครับโทษครับ
เอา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 
ได้ครับ เดี๋ยวผมไปแจ้งตำรวจนะครับ
เอ้ยรถเราปะวะเพื่อนคันเนี้ย เออเพื่อนอะไรแล้วเพื่อนมันชื่อตุ้มเม้งมันชื่อตุ้มเม้งมันชื่อตุ้มเม้งมึงจำไว้มันชื่อตุ้มเม้งไปแจ้งตำรวจ มันชื่อตุ้มเม้งมึงให้ตำรวจประกาศเรียกมัน
ได้ ตุ้มเมะ เหรอ
ตุ้มเม้งตุ้มเม้งมันชื่อตุ้มเม้งกูจำชื่อไม่ได้เมื่อกี้เพื่อนมันบอก
เอ้า ตุ้มเบ้งเหรอ
ใช่ โอ้ยดอกเพื่อน
เฮ้ยแจ้งตำรวจทันอยู่แป๊บเดียว
โอเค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 
เพื่อนไปแจ้งตำรวจเลย
ได้เพื่อน
เพื่อนไปแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวเราแวะเดี๋ยวแวะสับชุดก่อนโอเคปะ
อ๋อสับทำไม
เราไป airdrop ไปเพื่อน
โอเค เดี๋ยวเราไปแจ้งตำรวจนะเพื่อน
ได้เพื่อนได้
เพื่อนมาเปลี่ยนชุดด้วยนะ
ได้ แล้วมึงต่อยมันตายทำไมมึงต่อยให้มันแบบกระเพกก็พอทีหลังอ่ะมันจะได้ฟ้องไม่ได้
เอ้าผมรวยอ่ะ เฮ้ยนายเลยอ่ะ
ไปไหน
ร้านชุดไง
ร้านชุดอยู่ข้างสอนอก็มีเดี๋ยวพาไป
เอ้าไม่มี ผมดูแล้วเมื่อกี้ไม่มี
ไม่มีอะไร
ร้านชุด
มีเนี่ย
เอ้าแล้วมึงจะอ้อมทำไมเมื่อกี้มึงจอดก็จบ โอมวันละกากวันละแบนฮัลโหลเพื่อนเลขอะไรเสื้อ เพื่อน
ว่าไง
เสื้อเลขอะไร
เลขสุดท้ายเลขสุดท้ายเลขสุดท้าย
อ๋อ เลขสุดท้าย
ถอยมาถอยมาถอยมาสองอัน
แขนอ่ะ
แขนเลขศูนย์ไงแขนสั้นแหละ
เดี๋ยวพี่ผมอยากเล่นเลยผมอยากโดนพี่ตีอ่ะ
ปะน้อง พร้อมละ
ถ้าผมใส่ฮูดฟ้านี่พี่จะตีผมไหมพี่
ฮะ
ผมใส่ฮูดฟ้าพี่จะตีผมปะ
โดนตีแน่น้อง แจ้งตำรวจแบบ
ไปเพื่อน
เฮ้ยบอกขอสล็อตสองที่แป๊บนึงนะ
เออขอล็อตสองที่บอกมันด้วย นี่เลยเอาเลยเพื่อนเนี่ยนี่แจ้งตำรวจดิแจ้งผบเขาได้ขอคนไหนที่รับแจ้งความครับพี่ตำรวจ
ผบครับ
ฮัลโหลพี่ผมโดนด่าผมโดนด่าว่าไอ้เหี้ยมันชื่อตุ้ยแม็
มันผบครับ
พี่
ครับ
พี่ผบ
ครับผม
ผมโดนด่ามันชื่อว่าตุ้มแมะ
ต้มแม็กนั่นคือใครครับ
ไม่รู้
จำชุดมาได้ไหม
เสื้อฟ้า
โอ้โหเสื้อฟ้า
ชมพูไอสัตว์ชมพู
ชมพูเสื้อชมพู
มาด้วยกันไหม
เสื้อชมพู
กางเกงสีอะไรครับ
กางเกงกางเกงตำรวจนอกนอกเมืองอะครับกางเกงตำรวจนอกเมืองอะ
ยังไง
เกงตำรวจนอกเมือง
นอกเมืองเนี่ย
กางเกงตำรวจขับมอไซค์อะครับที่มันใส่บูทอะครับที่มันใส่บูทอะ
ใส่บูท
ใช่
ใส่บูทด้วย
อ่ะนั่นหรือเปล่า ใช่ดิอันนั้นมันเสื้อสีชมพูนี่หว่าผมก็หลอนละ
พี่
ครับ
ผมโดนด่าว่าไอ้เหี้ย
แล้วเองด่าเขาว่าไง
ผมไม่ได้ด่า
เองพูดกลับไปว่าไงเพราะเองโดนด่าคำว่าไอ้เหี้ย
ผมก็บอกว่าผมแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจ
ผมแจ้ง จี เอ็ม ก่อน
จี เอ็ม เลยเหรอ
ใช่
ไม่มี จี เอ็ม มาดิในเนี่ย
อ๋อผมแจ้ง จี เอ็ม แล้ว จี เอ็ม บอกว่าให้ไปแจ้งตำรวจ
จี เอ็ม จี เอ็ม นี่คืออะไรแอดมินเหรอ
จี เอ็ม
จี เอ็ม
นายก
อ๋อเออนายกเออพอเข้าใจได้ จี เอ็ม นี่ผมไม่รู้เรื่องอะ
ก็ผมบอกเกิดไม่ทันเหรอ
เกิดทันดิเกิดไม่ทันได้ไง
ตุ้มเมะตุ้มเมะชื่อว่าตุ้มเมะ
ตุ้มเม้งตุ้มเม้งตุ้มเม้ง
ต้มเม้งหรือต้มเล้ง
ต้มเล้ง
ตุ้มเม้งตุ้มเม้ง
มันจะอิ่มเอานะ
โอ้หิวเลยเนี่ย
บอยเขาขอขอให้เขาประกาศเรียกกันมาเลยครับไอ้ดับเพื่อนขอดิขอขอผบดิบอกผบดิเนี่ยผบ
ผบ
รู้ไม่รู้จักการเป็นการเป็นส่วนตัวใช่ไหมครับ
ไม่รู้จัก
ไปเจอกันที่ไหนครับ
หน้าโรงพยาบาล
แล้วทำไมเขาถึงได้ด่า
เขาด่าผมว่าไอ้เหี้ย
ทำไมถึงได้ด่าไปทำอะไรให้เขาเห็นอะไรแบบไหนหรือเปล่า
ไอ้ดาวดูทวิต
ดูทวิตแป๊บ
ใช่เปล่าครับแก๊งนั้นหรือเปล่า
แก๊งนี้แก๊งนี้แหละ
คุณคุณไปตีเลย
ไอ้ดับมาเล่นดอกอยู่เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาแจ้งความจำได้ไหม
เดี๋ยวผมกลับมานะพี่
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ตุ้มเม้งเม็ดแดงนี่เหรอ
พี่ผบเดี๋ยวผมกลับมานะ
ได้ครับคุณคุณชื่ออะไรนะคุณชื่ออะไรนะ
เจตตี้
นี่คุณขมิตะปรับไหมครับเนี่ย
อะไรนะ
ว่าไงเพื่อนว่าไงว่าไงว่าไง
กูชื่อคามีตัมปัด เอ้าเขาเขาบอกว่ากูชื่อคามีตัมปัดได้ไงอ่ะ
เนี่ยมึงไปมึงไปมึงไปด่าที่นี่ดิไอ้ดอกไปด่าละมึงไปหาที่นี่ไอ้ดอกดิเนี่ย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 มึงบอกเลยมึงแจ้งความแล้วมึงบอกมึงบอกเลยมึงบอกเลยมึงแจ้งความแล้วมึงโดนจับแน่
โดนโดนจับไหน
ว่าไงว่าไง
มึงเลยไปไหนอยู่นี่
โดนจับแน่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 มึงโดนจับแน่
แจ้งความหัวเอ้าเลื้อนไม่เลื้อนไม่เอาเลื้อนไม่
โดนจับแน่
อะไรมันจับดิโดนจับอยู่
อ้าวโดนแน่
แจ้งความใหม่วะเหรอเอ้ยวัยรุ่นแม่งเลือนไหม
เดินไม่ห่างวะไอ้เหี้ยไอ้โชค